สวัสดีกันทุกคนทุกคนสวัสดีจ้าวันนี้จะมาอยู่กับช่อง เอ เอ็น Anchan และ เอ เอ็น AnDada จ้ะ เฮ้ย เอ วี Anchan และ เอ วี AnDada โอ้ยจะไม่ได้ เราจะมารีวิวติดต่อในคู่กันจ้าดูสิมีแต่อะไรบ้างๆมาเลยไปเรื่อยกันเลย เรามารีวิวกันเลยค่ะจะตั้งแล้ว เริ่มแรกก็จะเป็นพวกกล่องสุ่มแบบกล่องเปล่าๆไว้ละ อันนี้อันนี้น้องให้ โอ้โอ้ตายากตายากโอ้ยอย่าอย่าอย่า ไอ้พวกกล่องอื่นๆก็แค่นี้ค่ะ ทีนี้ก็เป็นเราเฮ้ย กล้องตก ขออภัยด้วยจ้ะจ๊ะ ทีนี้ก็จะเป็นลาบูบู ลาบูบู เป็นอันแรกที่ในตู้เดียว ชอบมากๆเลยพ่อซื้อให้ ต่อไปก็เป็นดอกมงดอกไม้โอ้โหเอาลูกไปตก บอลดอกไม้วันเกิดเพื่อนครูตั้งแต่ปสามวันเกิดเพื่อนครูเพื่อนครูก็เลยทำมาให้น่ารักมาก แป๊บนึงนะตั้งก่อนตั้งไม่ยาก ไม่วงวง บี ที เอส ไม่ตายก่อน และแค่นี้ ก็จะเป็นน้องเนสโกะนะจ๊ะน่ารักมากๆเลย อุ้ยสวยนะน่ารักเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์กล่องเซอร์ไพรส์ ต่อไปก็เป็นมองไมเมโลดี้นะจ๊ะ ไมเมโลดี้น่ารักเหมือนน้องเนสโกะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคู่กัน นี่ นั่งท่าเหมือนกันด้วย ได้ นี่ก็เป็นอีกีปาร์ตี้อีกีปาร์ตี้น่ารักมากตอนนี้ไปซื้อมาจากสิบบาท มันจะเป็นแท่งปากกานะ อันนี้ที่กดกาชาเอ้ยไม่ใช่เอ้ยกล้องลูกดิอะ ที่กดกาชาบองนะจ๊ะที่กดกาชาบองเนี่ย ยาวมาก อืม อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นขายเบบี้อันนี้ก็เป็นขายเบบี้แล้วก็มีอีกี้ปาร์ตี้อีก อันนี้ก็เป็นลาบูบูลาบูบูนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นกะปิปลากะปิปลาดูที่จะพวกหายอะเพื่อนผัก อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพงูรูปภาพงูนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพวง บี ที เอส นะจ๊ะ บี ที เอส แต่แป๊บนึงนะคะก่อนอันนี้ก็จะเป็น อืมนี่ไงนี่มันจะเป็นพวงกุญแจอะไรอ่ะเนี่ยนะ พวงกุญแจเอ้ยแสงไม่ดีกล้องเบอร์ อันนี้พวงกุญแจ อันนี้ก็จะเป็นผ้า เป็นผ้าของลาบูบูตัวนี้นะจ๊ะ เป็นของลาบูบูตัวนี้ แล้วมันก็จะกลับเป็นน้องเป็นเนสโกะ อันนี้ก็ป๊อปเอา pop it pop it เดี๋ยวป๊อปเอาสกุชชี่ตก อันนี้สกุชชี่ทำเองสกุชชี่ทำเอง อันนี้สกุชชี่ทำเองสกุชชี่ทำเอง เดี๋ยวสกุชชี่ทำเอง นี่สกุชชี่ทำเองมันเป็นหมาเป็นเป็นโคโลไม โคโลมิน่ารักนะ เฮ้ยกล้องตกเนี้ย ไปถ่ายคลิปได้ไหมเนี่ยโอ้ยกล้องตก นี่ไงจ๊ะนี่โคโลมิ ไม่ใช่โคโลมิ แล้วใส่อะไรนะเอออะไรโฟมอะไร ยายสังเคราะห์เออนะยายสังเคราะห์ อันนี้ก็เป็นคลายเบบี้ จะดูดิ ใส่แค่สังเคราะห์นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มกล่องส้มนะตอนนี้ เออ นี่จะเป็นกล่องสุ่มที่กำลังฮิตๆเนาะ เป็นเวอร์ชันสอง แล้วเรา ดีมีการเลือกด้วยอยากได้ตัวกะปิปลาร้าหรือตัว secret ตัว secret ไม่อยากไหม นี่กะปิปลาร้ามีหลายสีแล้วแล้ว ย้ายไปอีกโซนหนึ่งกัน โซนนี้ก็จะเป็น
มันมาเอาเงินเธอแล้ว
เอ่อ อุ๊ยตั้งกล้องไม่ได้ ตั้งกล้องไม่ได้ตั้งกล้องไม่ได้
มันเอาเงินเธอแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นพวก พวกกุญแจอันนี้หมากัดโอ้โหโคตรเสียดายเลย อันนี้เป็น เอ่อนาฬิกานาฬิกาเดี๋ยวมันก็ดับเอง ทีนี้ก็ไอ ไอพวกผลงานเนี้ย ผลงานใครเบบี้อะไรผลงาน ผลงานหมดเลยอะก็คือ คุณครูจะทำให้ทำจะทำให้ให้ คุณครูเอาใบงานใหม่มาติดคุณครูก็เลยให้เอาไอ้พวกนี้กลับบ้าน โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะข้างบนที่แฝงกับไรนี่ ไอ้ที่แฝงกับไรนั่นแหละกับมึงถึงไม่จะใส่ไม่ได้แล้ว <laughs> ต่อไปก็จะเป็น พวก ไอ้ไม่อยากเซอร์ไพรส์เลยเนาะงั้นมาต่อคลิปหน้าแต่จะมาเซอร์ไพรส์แล้วก็กล่องสีแดงเนี่ยนะ เราไปดูโซนหัวกับโซนหัวกัน ตรงนี้เหรอเป็นโซน อันนั้นของน้อง น้องยังไม่ให้รีวิว อันนี้ก็จะเป็นหมวกแต่ขี้เกียจออกมาขี้เกียจเก็บ ที่กระเป๋าที่เราอยู่เนี่ยมันคือกระเป๋าเราวางไว้ตรงนี้เพราะว่าไม่มีที่รอง หาที่รองมาแทน อันนี้ก็จะเป็น อืมมาโชว์เลยดีกว่า
มาแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นพวกครีมอะไรออกไป อันนี้ก็จะเป็นอะไรอันนี้ลงอันนี้ลงเอามาฝากอันนี้จ้า อันนี้ก็จะเป็นสมุด สมุดภาษาอังกฤษ ที่นี่ก็จะเป็นกระเป๋าโง่ๆนะ แต่ เอส เอ็ม อาร์ ได้นะอันนี้ก็จะเป็นน้องไมเมโลดี้ อืมน่ารักน่ารักอุ้ยตาย เพราะที่เหลือที่ติดบนกำแพงก็จะมีลาบูบู เอ่อเบบี้ทีอันนี้ก็เบบี้ทีนี่ลาบูบูข้างหลังแล้วก็จะมีลาบูเอ้ยแล้วก็มีเบบี้ทีอยู่ข้างหลังอีก โอเค อันนี้รีวิวยังวะยังไม่รีวิวเลย อาจจะรีวิวมั้ง เนี่ยอันนี้เป็นเรืออาจจะโอ้รีวิวแล้วจะไป ก็จบไอ้เอ้ยเรื่องอะไรเรื่องวันนี้ใส่เมตรเนี่ยใส่เมตร น่ารักมีสองแบบเฮ้ยรูปภาพโง่ตก โอ้ โอ้ย <laughs> ก็จบคลิปไปอันเรียบร้อย บ๊ายบายเจ็ดนาที